แล้วก็ อย่างที่ดูฮะคือบ้านเมืองนี้ผลิตอะไรฮะ ไม่ได้ผลิตอะไรเลยนะครับเอาสินค้าเนี่ยอาศัยสินค้าจากเราเนี่ย
อืม
เป็นปัจจัย4
อืม
นะครับเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนะท่านผู้ชมฮะองค์การสหประชาชาติเพิ่งจะออกรายงานนะครับว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศศูนย์กลางธุรกิจหลอกลวงฮะ
ครับ
เป็นประเทศศูนย์กลางธุรกิจหลอกลวง นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า scamming นะครับ เป็นธุรกิจหลอกลวงระดับอุตสาหกรรม นะ ทำรายได้เนี่ย ทำรายได้ ปีหนึ่งประมาณ 400,000 ถึง 600,000 ล้านบาท
อืม
สูงกว่าภาคเศรษฐกิจหลักของประเทศ ภาคเศรษฐกิจหลักของประเทศของกัมพูชาเนี่ยคืออะไร ยังไม่รู้เลยฮะ แต่ว่าทำรายได้เนี่ยสู้กับไอ้ธุรกิจหลอกลวงอย่างเช่น บ่อนคาสิโนไม่ได้ฮะ นี่ครับและบ่อนคาสิโนเนี่ย ก็คือใครเป็นเจ้าของฮะ ใครอยู่เบื้องหลังมันก็ภาครัฐบาลนี่แหละครับ
อืม
นี่ขนาดแบบสหประชาชาติเขารายงานแบบนี้เลยนะฮะ เขารายงานแบบนี้เลยนะฮะ มันก็ เชื่อมต่อกับการที่เมื่อวันอาทิตย์ที่8ทำไมกัมพูชามันจึงยอมถอย นะเพราะว่านายทหารของเขาได้ติดต่อมาที่นายทหารของเรา ถามถึงมาตรการต่อไปที่ทางฝั่งเราเนี่ยจะใช้จัดการกับทางฝั่งกัมพูชานะถ้ายังดื้อแพ่งก็คือเราจะตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตมันก็เลยกลัวมันกลัวธุรกิจบ่อนของมันจะย่อยยับ
ใช่
มันก็ยอมถอย นะแค่นั้นเองฮะ แต่มันถอยนั้นถ้าฟังจากปากคำของฮุนเซนเนี่ยมันก็ยังทำเป็นมีฟอร์มโอ้ยเราเหมือนกับอยู่บนเตียงนอนน่ะเราแค่เปลี่ยนท่านอนนะเราถอยจากที่ของเรามาสู่ที่ของเรา
อืม
แหมถ้าเป็นที่ของมึงมึงจะถอยทำไมนะมันไม่ใช่ที่ของมึงไง การที่กัมพูชายอมกลบนะคูเหล็ก อันนั้นแล้วก็ยอมถอยไปอันนั้นชัดเจนเลยฮะ อันนั้นชัดเจนว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยคือรุกล้ำเข้ามาในที่ของเรา อันนั้นชัดเจนมากเป็นหลักฐานเลยนะฮะแต่ยังทำปากดี เพราะว่าในการนี้ที่มันทำแบบนี้เนี่ย ก็อย่างที่เราติฉินนินทามันนะ ก็คือจะสร้างคะแนนนิยมให้กับลูกฮุนมาเน็ต
อืม
นะครับ แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมา เหตุการณ์สร้างเรื่องที่ดีที่สุดก็คือสร้างเรื่องกับไทยนี่แหละนะครับเหมือนกับประเทศนี้
อา
จะทำยังไงกับเราก็ได้ นะยิ่งสนิทกับโอ้โหผู้ทรงอิทธิพลของฝั่งเรานะ เราก็เชื่อนะฮะเราคนไทยก็เชื่อ ว่าทั้งทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยถ้าโทรศัพท์ยกหูคุยกันเนี่ยทุกอย่างก็จบ
อืม
แต่ทำไมเขาไม่ทำ
อืม
ใช่ไหมทำไมเขาไม่ทำก็ปล่อยให้มันมีแบบโอ้โหเหมือนกับเอาจริงเอาจังมาเป็นอาทิตย์เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าสร้างคะแนนนิยม ส่วนฝั่งเราเฉพาะเพื่อจะกลบข่าว ชั้น14กลบข่าวแพทยสภากลบอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ นะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ ทางทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 1201 ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 กองกำลังบูรพานะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ให้คนไทยที่จะเดินทางไปยังฝั่งปอยเป็ดเตรียมความพร้อมเรื่องเอกสารการยืนยันตัวตน
อืม
ว่าจะเดินทางข้ามฝั่งไปทำงานและโดยเฉพาะที่บ่อนคาสิโนนะครับปัญหาที่พบก่อนหน้านี้ก็คือว่า บางแห่งใช้บัตรพนักงานที่มีแต่ชื่อเล่นนะฮะหรือว่ามีชื่อจริงแต่ไม่มีนามสกุลไม่มีหลักแหล่งชัดเจนว่าจะเดินทางไปทำงานจริงฉะนั้นก็เลยขอให้คนไทยที่จะเดินทางไปทำงานเตรียมเอกสารเพิ่มเติมนะครับโดยให้เจ้าของสถานประกอบการฝั่งกัมพูชาได้ยืนยันสถานที่ทำงานเลขพาสปอร์ตชื่อนามสกุลให้ชัดเจนคือเอกสารต่างๆเหล่านี้ต้องชัดเจนต้องพร้อมนะฮะ
เอออืม
ในภาวะแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวเราไปสอบถาม ผู้ประกอบการทางฝั่งปอยเป็ดนะครับเป็นผู้จัดการร้านเฟอร์นิเจอร์ฝั่งปอยเป็ดเขาเล่าว่า ตอนนี้เหตุการณ์พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
ฝ่ายที่เสียประโยชน์ก็คือฝ่ายของกัมพูชา
อืม
เพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขาทำงานอยู่ฝั่งนู้นมา 3-4 ปีเนี่ยนะฮะ ข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดสินค้าแม้แต่สินค้าที่วางขายอยู่ตามท้องตลาดนั้น มาจากไทยเกือบทั้งหมด
อืม
มาจากไทยเกือบทั้งหมด นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดด่านหรือว่ามีการกำหนดลดช่วงเวลาของการเปิดปิดด่านฝั่งที่จะเสียผลประโยชน์ก็คือฝั่งของกัมพูชาแต่สิ่งที่เขาเป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือกังวลเรื่องเงินเดือนเพราะพอ
อืม
มีการปรับลดเวลาการทำงานตามการเปิดปิดด่านก็กลัวว่าเงินเดือนอาจจะน้อยลง
เออ
เพราะเขาทำงานอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเขาทำงานอยู่ฝั่งนู้นเขารู้ว่าสินค้าส่วนมากมาจากไทย
เออ เออ เออ
นะฮะแต่พอลดเวลาเปิดปิดด่านเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาเห็นว่าอ้าวทางนี้ลดเวลาการเปิดปิดด่านการทำงานของคุณก็ลดลงกันดิงั้นก็เดี๋ยวเงินเดือนจะถูกลดลงเขากลัวแบบนี้
อืม อืมอืม
นี่นะฮะ
ประเทศนี้ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราที่น่าสงสารครับท่านผู้ชมฮะต้องใช้คำว่าน่าเวทนานะครับคือซีกซ้ายมือของเราเนี่ยก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่น่าสงสารนะครับเพราะว่ามีสงครามรบพุ่งกันในประเทศและคนของเขาก็ทยอย หนีข้ามพรมแดนมาบ้านเราแต่ซีกขวามือเนี่ยกัมพูชาเนี่ย ไม่ใช่น่าสงสารนะน่าเวทนานะครับเหมือนแม้ว่าจะไม่มีสงครามกลางเมืองแต่ว่าอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อลูกตระกูลนี้นะครับ เมื่อวานนี้โฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์ได้แถลงนะครับว่านายก กับรองนายกนะครับคุณแพทองธารกับคุณอนุทินชาญวีรกูลจะลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้นะครับวันที่ 11 มิถุนายนนะครับไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยจะ ไปที่สนามบินบุรีรัมย์ที่อำเภอสตึกแล้วก็เดินทางโดยรถยนต์ไปที่ว่าการอำเภอกาบเชิงเพื่อเป็นประธานการประชุมความมั่นคงรวมถึงมาตรการสนับสนุนและช่วยเหลือประชาชนใน7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะครับจากนั้นนายกจะตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของบำรุงขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลกองกำลังสุรนารีและร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับกำลังพลนะครับจากนั้นนายกและคณะจะไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมพบปะประชาชนในพื้นที่และพูดคุยถึงสถานการณ์ปัจจุบันหลังจากสถานการณ์ชายแดนเริ่มคลี่คลายดีขึ้นนะฮะคุณเจริยุก็บอกว่า นายกให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานรวมทั้งรับฟังข้อมูลสถานการณ์โดยตรงเพื่อให้ได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงนำไปแก้ไขปัญหาพร้อมให้การช่วยเหลือต่อไปนายกเน้นย้ำมาโดยตลอดเรื่องสันติวิธีไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสียชีวิตและไม่ต้องการให้ประชาชนได้รับผลกระทบแต่จะไม่ยอมให้ใครลุกล้ำอธิปไตยนะครับนี่เป็นถ้อยความอย่างเป็นทางการนะออกมาจากทางโฆษกรัฐบาลก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ